สวัสดีครับสวัสดีครับผมตโนหัายชินครับนี่ใช่นะคะพวกเรามาจากดวงใจในมนตรานะครับค่ะจะมาเล่นเกมตายใจกันค่ะดูว่าเราจะได้กี่คะแนนเราจะแพ้ยับเยินแค่ไหนเดิมพันไหมล่ะเอาไหมแพ้สกอตจำบไหมปั่นจิ้งลีดไหมเอ้าไม่มีผมไม่มีรอบ้วยของจริงทั้งนั้นเอาของจริงมาตอบ เออมันก็ซาลาโอเหมือนกันนะเันาะแบบตัวนอตัวนโตัวนคือเขารีวิวคติดปากบางทีเขาเรียกผมแล้วผมถามว่ามีอะไรเขาก็จะไม่มีอะไรคือเรียกเฉยเฉยก็ใช่ไงผมก็เลยคิดว่าเป็นคำพูดติดปากโอเคผมแพ้ไปไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีทาง ที่พางถูกอะไรอ่ะพระคุณเจ้าคือว่าผมเป็นคนทำพระธรรมโมครับอยู่ในหลักธรรมอะไรเงี้ยเวลาที่ผมตกใจหรือว่าอะไรผมจะพระคุณเจ้าไม่จริงอันนี้ไม่จริงอ่านี้หนูได้คะแนนอันนี้หนูได้คะแนนขอบคุณครับบคาเออใช่ครับใช่ค่ะตอนเราเจอกันครั้งแรกเป็นไงคะ คิดว่าผู้จัดการเราตัดใจถูกไหมเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่ผมต้องร่วมงานกับช่องสามผู้จัดการผมบว่าน้องเขาเป็นคนที่ตั้งใจทํางานนะสวยไม่มีคำนี้รู้สึกว่าไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนแบบว่าน้ำตาซึมผมจำได้คือน้ำตาซึมของว่าวันแรกที่ที่เจอกันที่ฟิตติ้งอ่ะคือพี่โนมาแบบไม่อาบน้ำก็ต้องขอบคุณบอดแคสที่มีสบู่แล้วก็นี่ถ้าคนหนูมีอะไรให้ขอบคุณมากครับ ถูกไหมไดู้กคือผมอธิบายว่าปกติผมเป็นคนที่ทานอาหารฝรั่งไม่เป็นนะครับคือเวลาผมไปกินสเต็กใช่ไหมครับผมจะต้องขอซอสพริกกับซอสมะเขือเทศเขาเป็นคนเปิดโลกผมครับว่ามันมีสเต็กที่ไม่ต้องขอซอสพริกซอสมะเขือเทศเขาพาผมไปกินร้านนี้ครับแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ย เนื้อเฉยๆมันก็อร่อยไม่ต้องใช้ซอสพริกซอสมะเขือเทศครับจริงๆเนื้อมันควรจะกินกับแบบซอสเปเปอร์หรือว่าแบบซอสครีมเห็ดหรืออะไรบ้านผมไม่มีซอสเพปเปอร์ครับครับผมก็เลยพลองพาไปกินร้านนี้เพราะว่าสําหรับนิชาเองอ่ะแค่ที่ที่เขาให้มาเป็นซอสของเขาอ่ะก็คือจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยไงครับมันไง งอนอะไรอ่ะเฮ้ยงอนอะไรอ่ะเข้าบ่นบ่นวายตั้งแต่เราคอนติดือไม่ใช่ก็งอนด้วยไงบ่นว่าทําไมถึงไม่มีเวลาไม่มีคิวเลยคือวันไหนที่หนูว่างเขาก็จะไม่ว่างวันไหนที่เขาว่างหนูก็จะไม่ว่างมันจะแบบสลับใช่หนูแค่บ่นค่ะแต่ที่งอนมากสุดคือไม่เลยครับส่วนใหญ่ผมจะอ่านหนังสือปรัชญาแล้วก็พวกก็เลยค่ะนะคะเป็นทักทิ้า ใช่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 ผมว่าไม่เยอะนะในในมุมมองผมเพราะว่าผมทํางานเกือบเจ็ดวันแต่เพียงแค่เวชใช่แต่เวลาวันที่ผมว่างผมจะเล่นให้มากที่สุดเลยแต่หนูไม่เคยเบรกไม่เคยห้ามเลยนะแต่แค่แบบเวลาเขาเล่นเกมเขาจะไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยคือเกมของผมมันเป็นเกมออนไลน์ที่ต้องใช้ปืนในการยิงกันถ้าเกิดว่ายิงที่ตัวมัน เขาจะไม่ตายแล้วเขาจะยิงคืนเราแล้วเราจะตายได้ดังนั้นต้องเล็งที่หัวผมต้องใช้สมาธิบางทีการที่เขาวิดีโอคอลมาการที่เขาโทรมารบกวนรบกวนสมาธิผมครับหรือว่าแต่เขาเลยบางทีคุณแม่ผมโทรมาผมก็ไม่ได้รับเพราะว่าการเวลาเราอยู่ในสนามรบสิ่งที่เราโฟกัสคือหัวของศัตรูเรา แล้วก็มีเรื่องที่หนักกว่านั้นครับนนจากนั้น,น,น,เ,นวเวลาที่เขาถางประโยคนี้มันมันไม่เหมือนคนอื่นถาม